เครื่องผลิตน้ำ Micro Bubble ด้วยฟองอากาศที่ขนาดเล็กกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของเส้นผม จึงอาบน้ำสุนัขตัวโปรดของคุณได้อย่างมั่นใจ ไม่ต้องใช้แชมพู ปลอดภัย ไร้สารเคมี ตัวเครื่องทนทาน น้ำหนักเบา เคลื่อนย้ายสะดวก ให้เครื่องผลิตน้ำ Micro Bubble แมเนเจอร์เป็นตัวช่วยในการอาบน้ำสุนัขของคุณให้เป็นเรื่องง่าย ราคาปกติ 27,900 บาท พิเศษลดเหลือ 19,900 บาท พร้อมรับฟรี อ่างอาบน้ำมูลค่า 1,000 บาท สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center โทร 02 633 5353 หรือสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางได้แล้ววันนี้ที่ www.podee.com Facebook TikTok Shopee Lazada NocNoc